สวัสดีค่ะ ไร่เพชรพญาเย็นค่ะ อันนี้ไซส์ใหญ่ พามาดูไซส์ใหญ่ อันนี้เป็นโกเมนไซส์ใหญ่ค่ะ ไซส์นี้ 5,000 บาท อันนี้เป็นบูทเจ็ด สองรากคู่แข็งแรง ในเข่งนี้สองรากคู่ทั้งนั้นนะคะ 5,000 บาท สูง 2 เมตรค่ะ อันนี้เป็นกิ่งทาบ นี่ค่ะ มีหลายราคา มาเยี่ยมมาแวะชมที่สวนได้เลยนะคะ จะได้ราคาที่ประทับใจค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ชมพูสยาม นี่เป็นบูธเจ็ด เท่ากับ 2 ปีเลยนะคะ นี่ค่ะ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ พีเตอร์สันโกไซส์ใหญ่ นี่ค่ะ สองรากคู่ กิ่งเล็กก็มีนะคะ มีหลายไซส์หลายราคาค่ะ มาเยี่ยมชมได้นะคะที่สวนเพชรพญาเย็น สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มีโกเมน ใครอยากได้กิ่งพันธุ์ที่ทันใจนะคะ เป็นสวนเร็ว โกเมนไร้เมล็ด นี่ค่ะ ปีเตอร์สันโก ปลูกเป็นสวนเร็วดีค่ะ เชิญที่ไร่เพชรพญาเย็นนะคะ 0649655614 ค่ะ ใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ